إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาเรียนรู้กันต่อนะฮะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตนะครับในการเรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเราที่เราจะได้นำมาใช้นำมาคิดนำมาใคร่ครวญพี่น้องครับวันนี้เรา ได้เรียนรู้กันมาจนถึงซูเราะห์ อัร-รูมนะครับซึ่งเป็นซูเราะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่มต้นด้วยกับ การกล่าวถึง พวกโรมนะฮะดังที่เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของประวัติศาสตร์ว่า ในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในยุคที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาทำการดะวะห์เนี่ยมีอาณาจักรอยู่สองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ก็คืออาณาจักรโรมกับเปอร์เซีย และเปอร์เซียกับโรมได้ทำการทำสงครามกันอยู่เป็นประจำนะฮะ แต่ว่าพวกมุชริกีนเนี่ย นะ เขา จะชอบในการที่อยากจะให้พวกเปอร์เซียชนะ แต่ว่าบรรดาพวกมุสลิมเนี่ยชอบอยากจะให้ พวกโรมชนะเพราะพวกเปอร์เซียเนี่ยคือพวกที่บูชาไฟแต่พวกโรมเนี่ยคือ กลุ่มคนที่ใกล้เคียงกับอิสลามมากที่สุดก็คือกลุ่มชนที่เขาทำการ อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามรูปแบบของ ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามแต่อาจจะมี <coughs> การบิดเบือนไปต่างๆนานา และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกให้รู้ว่าโรมได้พ่ายแพ้ ในครั้งนั้นแล้วก็ใน อีกไม่นานเนี่ยนะเดี๋ยวโรมจะกลับมาได้รับชัยชนะแล้วก็เวลาไม่เกิน10 ปีโรมก็ได้กลับมาชนะเปอร์เซียซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยในบางรายงานได้บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตรงกับ สงครามบาดัร นะซึ่งมุสลิมก็ดีใจในชัยชนะที่ชนะในสงครามบาดัรแล้วก็ดีใจในชัยชนะที่พวกโรมได้มีชัยชนะเหนือเปอร์เซียนะ ในวันนี้มาเรียนรู้กันต่อนะฮะพี่น้องในซูเราะห์อัร-รูมอายะที่30เรามาถึงในวันนี้นะฮะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอายะนี้ว่า ฟะอะกิมวะจฮะกะลิดดีนฮะนีฟาฟิตเราะตัลลอฮิลลตีฟะตะรันนาสอะลัยฮาลาตับดีละลิคัลกิลลาฮ์ ซาลิกัดดีนุลกัยยิมวะลากินนะอักษรันนาซิลายะอ์ละมูน อัลเลาะห์ตะอาลา ได้กล่าวถึง ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ มีความมั่นคงนะฟะกิมวัจฮะกะลิดดีนฮะนีฟาจง อะไรฮะจงให้ ใบหน้าของเจ้าจงมุ่งหน้าจงมีความตั้งมั่น สำหรับศาสนาที่เป็นศาสนาที่มีความบริสุทธิ์ฟิตเราะตัลลอฮิลลตีฟะตรันนาซะอะลัยฮาก็คือ ธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาบนธรรมชาติสิ่งนั้นหมายความว่าการที่เรายืนหยัดอยู่บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คือการที่เรายึดมั่นอยู่บนศาสนา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลาตับดีละลิคัลกิลลาห์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือธรรมชาติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสร้างมาเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไป เป็นสิ่งอื่นใด นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ศาสนาที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องก็คือศาสนาที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้มาทำการดะวะห์ในตอนช่วงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งท่านนบีอิบรอฮีมมา และก็คือศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการให้บรรดานบีทุกท่านเนี่ยทำหน้าที่ในการเผยแพร่ศาสนาของพระองค์ฟิตเราะตัลลอฮิลลตีฟะตรันนาซะอะลัยฮาฟิตเราะห์เป็นธรรมชาติ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามามินเมาลูดอิลลายูละดุอะลัลฟิตเราะห์ ไม่ว่าเด็กคนใดก็ตามนะ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเด็กเกิดมาจะเกิดมาบนธรรมชาติหมายความว่าธรรมชาติในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า เขาจะเป็นคนที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวฟะอะบะวาฮุยุฮาวิดานิฮิเอายุนัสซิรานิฮิเอายุมัจญิซานิฮิแต่ว่า พ่อแม่ของเขานั่นแหละที่เป็นผู้ที่ทำให้เขาได้ ไปเป็นยะฮูดไปเป็นยิวนะเอายุนัสซิรานิฮิหรือว่าไปเป็นนอซารอเอายุมัจญิซานิฮิหรือว่าเป็นพวกมะญูสเป็นพวกที่บูชาไฟ เพราะฉะนั้นใน อายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราได้รู้แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวหะดีษบทนี้แล้วท่านก็อธิบายด้วยกับ อายะนี้เช่นกัน นะ ต่อมา ใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคของท่านอัสวัดบินซะรีอะอัตตะมีมีนะท่านได้บอกว่าอาตัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะกะซาวตุมะอะฮ์ฉันได้ไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วฉันก็ได้ทำสงครามอยู่เคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอัศบตุซุฮรัน และเขาก็ได้บอกว่าแล้วเราก็ได้รับชัยชนะ ฟะกุติลันนาสยาวมะอิซินฮัตตา กอตลูอัลวะลดานฟะบะละกะซาลิกะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็มีคนได้มีการต่อสู้กันมีการสังหารกันมีการฆ่ากันแล้วก็จนกระทั่งว่ามีการสังหารคนที่ ลูกๆที่ได้ เสียชีวิตไปก็คือคนที่รับอิสลามคนแล้วก็พ่อลูกได้มีการทำสงครามซึ่งกันและกันฟะบะละกะซาลิกะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านนบีรู้ท่านนบีบอกว่ามาบาละอักวามุนจาวะซะฮุมุลกัตลยอมฮัตตากอตลุซุรริยะห์ กลุ่มชนนี้เนี่ยเป็นอะไรกันนะคือมีการสังหารกันจนเกินไปจนกระทั่งว่ามีการสังหาร ลูกหลานของตัวเองฟะกอละรอจุลยารอซูลุลลอฮ์อามาฮุมอับนาอุลมุชริกีน ชายคนหนึ่งก็เลยบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์พวกเขาเนี่ยเป็นลูกหลานของมุชริกีนกอละอินนะมาขยารุกุมอับนาอุลมุชริกีนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าคนที่ดีที่สุดของพวกเจ้าเนี่ยก็คือลูกหลานของพวกมุชริกีนซุมมะกอลาตักตุลูซุรริยะห์ แล้วท่านนบีก็บอกว่าพวกเจ้าอย่าสังหารคนที่เป็นเด็กลาตักตุลวะลาตักตุลูซุรริยะห์เจ้าอย่าฆ่าอย่าฆ่าท่านนบีเน้นย้ำเลยว่าอย่าฆ่าบรรดาลูกหลาน หมายความว่า เด็กคนไหนก็ตามที่เขาได้เกิดมาแล้วเขายังไม่ได้บรรลุนิติภาวะ นะ เขาคือคนที่ยังอยู่บนฟิตเราะห์ ยังอยู่บนธรรมชาติของการเป็น อิสลาม นะจนกระทั่งว่าจนกว่าเขาจะเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็ มีการ เติบโตมานะครับเติบโตมาจนกระทั่งมาทำการต่อสู้กับทางอิสลามถึงจะอนุญาตในการที่จะทำการต่อสู้กับจัดการกับพวกเขาได้ พูดถึงลูกหลานของพวกมุชริกีนเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้กล่าวไว้ในหะดีษที่ท่านซะอีดบินจุบัยรได้รายงานจากอับดุลลอฮ์บินอับบาสได้บอกว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุอิลาอันเอาลาดิลมุชริกีนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถามถึงลูกหลานของพวกมุชริกีนหมายความว่า จะยังไงกันลูกหลานพวกมุชริกีนเนี่ยกอลอัลลอฮุอะลัมบิมากานูอามิลีน ท่านนบีได้บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้ดีในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติ อิซคอละกอฮุมในตอนที่พระองค์ ได้สร้างพวกเขา หมายความว่าในตราบใดก็ตามที่เด็กพวกนี้ ยังไม่ บรรลุนิติภาวะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่อนุญาตให้บรรดา ซอฮาบะห์ทำการ จัดการ กับพวกเขานะฮะซึ่งเป็นการอธิบายในอายะนี้เนี่ยว่าฟิตรตัลลอฮิลลตีฟะตรันนาซะอะลัยฮาลาตับดีละลิคัลกิลลาฮ์ ซาลิกัดดีนุลกอยยิมสิ่งนี้เนี่ยเป็นศาสนาที่มีความมั่นคงซาลิกัดดีนุลกอยยิม วะลากินอักษรันนาซิลายะละมูนแต่ว่าคนส่วนมาก นะคนส่วนมากเนี่ยเขาไม่รู้นะซาลิกัดดีนุลกอยยิมหมายถึง การยึดมั่นอยู่ บนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนชะรีอะห์บนบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลากินอักษรันนาซิลายะละมูนแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ย ไม่รู้ นะ หมายความว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาให้กับเราเนี่ยคือสิ่งที่มีความมั่นคงดีอยู่แล้วไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องการการ เอาสิ่งอื่น มาทดแทนแต่ว่าการยืนตามบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้ตามชะรีอะห์ของอัลลอฮฺบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้นั่นแหละคือสิ่งที่มั่นคงคือสิ่งที่ดีที่สุด เหมือนดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ยูซุฟว่าวะมาอักซะรุนนาซิวะลาฮะรัสตะบิมุอ์มินีนคนส่วนมากเนี่ย ถึงแม้ว่าเจ้าจะพยายามขนาดไหนก็เขาก็ยัง ไม่ยอมศรัทธา วะอินตุติอักซะรมันฟิลอัรฎิยุฎิลลูกะอันซะบีลิลลาห์ในซูเราะห์อันอามอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าหากว่าเจ้าไปเชื่อฟังคนส่วนมากเนี่ย ยุฎิลลูกะอันซะบีลิลลาห์ พวกเขาทั้งหลายก็จะพาเจ้าเนี่ย หลงทางออกห่างจากเส้นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาพระองค์ได้กล่าวในอายะห์ต่อมาว่ามุนีบีนะอิลัยฮิวัตตะกูฮุอะกีมุสศอลาตะวะลาตะกูนูมินัลมุชริกีน มินัลลซีนะฟัรรกูดีนะฮุมวะกานูชีอะกุลลุฮิซบินบิมาละดัยฮิมฟะริฮูน มุนีบีนะอิลัย ก็คือรอญิอีนะอิลัย พวกเขาทั้งหลายได้ กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัตตะกูและอัลลอฮฺบอกว่าแล้วก็จงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงเกรงกลัวอัลลอฮฺจง คิดถึงอยู่เสมอว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรง เป็นผู้ที่คอย มองเห็นการปฏิบัติของพวกเจ้า วะอากีมุสศอลา แล้วก็จงทำการดำรงละหมาดก็คือการต่ออาการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สำคัญยิ่ง วะลาตะกูนูมินัลมุชริกีนแล้วก็อย่าเป็นหนึ่งใน คนที่ปฏิเสธคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่า ให้เป็นคนที่เป็นมุวะฮิดีนเป็นคนที่ให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มินัลลซีนะฟัรรกูดีนะฮุมวะกานูชีอะกุลลุฮิซบินบิมาละดัยฮิมฟะริฮูน เวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอย่าเป็นเหมือนดังบรรดาผู้มุชริกีนและพระองค์ก็ได้อธิบายมุชริกีนคืออะไรก็คือมินัลลซีนะฟัรรกูดีนะฮุมวะกานูชีอะ ก็คือบรรดาผู้ที่ได้มา แบ่งแยกมาทำสร้าง การแบ่งแยกศาสนาของพวกเขา วะกานูชีอะแล้วเขาก็อยู่กันเป็นกลุ่มๆอยู่เป็นก๊กๆกุลลุฮิซบินบิมาละดัยฮิมฟะริฮูนแล้วก็ทุกกลุ่ม ก็จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้เป็น หมายความว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว และพระองค์ก็ได้บอกว่าอย่าเป็นบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีแล้วผู้ตั้งภาคีนั่นแหละคือผู้ที่ได้ฟัรรกูดีนะฮุมหมายความว่าจากการที่อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียว บรรดาคนเหล่านี้เขาก็เรียกร้องไปสู่การอิบาดะห์สิ่งนั้นอันนี้ก็กลุ่มหนึ่งอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นอันนี้ก็กลุ่มหนึ่งอิบาดะห์ต่อสิ่งนั้นนี่ก็กลุ่มหนึ่งอิบาดะห์ต่อสิ่งนั้นซึ่งถือเป็นการฟัรรกูดีนะฮุมมินัลลซีนะฟัรรกูดีนะฮุมถือเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ได้ทำการ แยกศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกมานะ ซึ่งในบางคนได้ให้คำอธิบายก็คือ นะ ตะรกูฮุวะรออะซุฮูริฮิมคือบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยเอาศาสนาไว้ข้างหลังพวกเขาวะฮาอุลากัลยะฮุดวันนะศอรอวัลมะญูส และพวกนี้เนี่ยก็คือคล้ายๆกับพวกยิวและพวกคริสเตียนและพวกมะญูสและก็พวกที่กราบไหว้สิ่งถูกสร้าง โอซาอิรอัดยานันบาติละแล้วก็บรรดาศาสนาอื่นที่เป็นศาสนาที่ สร้างความเสียหายนะมาอาดาอะฮ์ลัลอิสลามยกเว้น พวกคนที่ เรียกร้องไปสู่อันอิสลาม เหมือนดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อันอามที่เราได้เรียนรู้ผ่านกันมานะว่า อินนัลลซีนะฟัรกูดีนะฮุมวะกานูชีอะลัสตะมินฮุมฟีชัยอินนะมาอัมรุฮุมอิลัลลอฮ์ซุมมะยุนับบิอุฮุมบิมากานูยัฟอะลูน อินนัลลซีนะฟัรกูดีนะฮุมวะกานูชีอะ แท้จริงบรรดาผู้ที่ได้ทำการแบ่งแยกศาสนาของพวกเขา วะกานูชีอะและพวกเขาทั้งหลายก็เป็นแยกกันเป็นกลุ่มๆลัสตะมินฮุมฟีชัยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกท่านนบีว่าเจ้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาเลยอินนามาอัมรุฮุมอิลัลลอฮ์และบั้นปลายสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยคือกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ตัดสินบั้นปลายของพวกเขาเองซุมมะยุนับบิอุฮุมบิมากานูยัฟอะลูน ต่อมาพระองค์ก็จะบอกพวกเขาด้วยกับสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกัน เพราะฉะนั้น ศาสนาก่อนหน้าอิสลามเนี่ย นะเขาได้มีความ ขัดแย้งกันนะแตกแยกกันออกไปเป็นในความเห็นหลากหลายเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ทุกกลุ่มเขาก็จะมีความภาคภูมิใจในกลุ่มชนของเขาแต่ว่าอิสลามมีความเป็นหนึ่ง นะทุกคนที่ยอมรับในการเป็นมุสลิมเนี่ยเขาจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น และก็รู้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละคือนบีของพวกเขาก็คือรู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเวลาท่านนบีได้ถูกถามถึงอัลฟิรกะตุนนาจียะห์กลุ่มชนที่เป็นกลุ่มชนที่รอดพ้นเนี่ยท่านนบีก็จะตอบง่ายๆเลยนะว่ามาอะนะอะลัยฮิลยอมวะอัศฮาบี ก็คือ กลุ่มที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่ฉันเป็นในวันนี้เนี่ย แล้วก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ ของฉันได้เป็น นะก็คือคนที่ยึดมั่นในสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเป็นกลุ่มที่เป็นฟิรกอตุนนาจียะห์ก็คือการค้นคว้าหาสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อมาสู่การปฏิบัติ นะ ต่อมาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อมาในอายะห์ต่อมานะว่าวะอิซามัสซันนาสดุรรุนดะอาร็อบบะฮุมมุนีบีนะอิลัยฮิซุมมะอิซาอะซากะฮุมมินฮุเราะห์มะตันอิซาฟะรีกุมมินฮุมบิร็อบบิฮิมยุชริกูน วะอิซามัสซัลอินซานวะอิซามัสซันนาสดุรรุนดะอาร็อบบะฮุมมุนีบีนะอิลัยฮิแล้วเวลาที่มนุษย์เนี่ย ได้เจอกับความลำบาก คือเวลาที่มีความลำบากมาประสบกับมนุษย์ เวลาที่เจอกับความยากลำบากแล้วเนี่ย ดะอาร็อบบะฮุมมุนีบีนะอิลัย พวกนี้ก็จะทำการ ขอดุอาต่อผู้อภิบาลของพวกเขามุนีบีนะอิลัยโดยที่มีความบริสุทธิ์ใจกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังเลยซุมมะอิซาอะซากะฮุมมินฮุเราะห์มะตันอิซาฟะรีกุมมินฮุมบิร็อบบิฮิมยุชริกูน ต่อมา เวลาที่อิซาอะซากะฮุมมินฮุเราะห์มะ เวลาที่ มี พวกเขาทั้งหลาย ได้พบกับความเมตตาอิซาฟะรีกุมมินฮุมบิร็อบบิฮิมยุชริกูนพวกนี้ก็ทำการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อหมายความว่า อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการทดสอบพวกเขาด้วยการให้พวกเขาได้ยากลำบากให้เขา <coughs> ได้เจอกับสิ่งที่มันลำบากนะเหมือนอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงกลุ่มชนหนึ่ง นะว่าฟะอิดารักิบูฟิลฟุลกิดะอุลลอฮุมุคลิซีนะละฮุดดีนเวลาที่พวกเขาทั้งหลายได้ขึ้นเรือทะเลออกไปเนี่ยออกไปทะเลเนี่ยพบกับความมืดพบกับคลื่นที่มันสูงพบกับความยากลำบากพบกับ สิ่งที่เขากลัวความตาย ดะอุลลอฮุมุคลิซีนะละฮุดดีนพวกเขาก็ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ยังมีความบริสุทธิ์ใจเลยฟะลัมมานัจญาฮุมอิลันบัรอิซาฮุมยุชริกูนแต่เวลาที่อัลลอฮ์ให้เขาได้รอดพ้นกลับฝั่งมาเนี่ยเขาก็ทำการ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อเพราะนั้นคนกลุ่มนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้องที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอายะนี้เนี่ยว่าเวลาที่มีความยากลำบากมาประสบกับพวกเขาเขาก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่างบริสุทธิ์ใจเลยแต่พอเวลาที่เขา ได้รับความเมตตาเวลาที่อัลลอฮ์เมตตาเขาให้เขาได้ สุขสบาย อิซาฟะรีกุมมินฮุมบิร็อบบิฮิมยุชริกูนก็มีกลุ่มหนึ่ง ที่ไปทำการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเวลาสบายแล้วลืมอัลลอฮ์ จะคิดถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนลำบากเท่านั้นลิยักฟุรูบิมาอาตัยนาฮุมฟะตะมัตตะอูฟะซอฟะตะละมูน ก็ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าก็ให้พวกเขาทั้งหลาย ได้ปฏิเสธไปก่อน พวกเราได้ปฏิเสธไปก่อนบิมาอาตัยนาฮุมในสิ่งที่เราได้ให้กับพวกเขา ฟะตะมัตตะอูฟะซอฟะตะละมูนแล้วก็ให้พวกเขาทั้งหลายได้เสพสุขไปตะมัตตะอูฟะซอฟะตะละมูนเดี๋ยวต่อไปแล้ว พวกเขาทั้งหลายจะได้รู้ เหมือนกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการ ขู่สำทับพวกเขาเอาไว้ว่าเดี๋ยวต่อไปพวกเจ้าจะได้รู้ว่า โทษของการปฏิเสธเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ในโลกดุนยาตอนนี้เนี่ยพวกเจ้าก็เสพสุขกันไปแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง วะอิซาอะซักนันนาสเราะห์มะตันฟะริฮูบิฮาวะอินตุซิบฮุมซัยยิอะตุนบิมากัดดะมัตอัยดีฮิมอิซาฮุมยะกนะตูนวะอิซาอะซักนันนาสเราะห์มะตันฟะริฮูบิฮาและพอเวลาที่มี ความเมตตามา ให้กับมนุษย์เนี่ย มนุษย์ก็จะมีความปิติยินดีดีใจนะ ดีใจในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ นะ วะอินตุซิบะฮุมซัยยิอะตุมบิมากัดดะมัตไอดีฮิมอิซาฮุมยะกนะตูนแล้วเวลาที่มีสิ่งไม่ดีมาประสบกับพวกเขาซึ่งเป็นสิ่งไม่ดีที่มันมาจากการปฏิบัติของพวกเขาเองนั่นแหละ อิซาฮุมยะกนะตูนเมื่อนั้นพวกเขาก็ สิ้นหวัง นะฮะหมดหวังกันนะยะกนะตูน อาวะลัมยะเราอันนัลลอฮะยับซุตุรริซกะลิมันยะชาอุวะยักดิรอินนะฟีซาลิกะละอายาตินลิกอมิยุมินูนพวกเขาไม่เห็นหรอว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แผ่ริซกีให้กับ คนที่พระองค์ทรงประสงค์วะยักดิรและพระองค์ก็ได้เป็นผู้ที่ทำการกำหนดริซกีให้ นะหมายความว่า บางคนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ริซกีเขาอย่างมากแผ่คือการให้อย่างมากมาย แล้วก็บางคนพระองค์ก็กำหนดหมายความว่าให้ริซกีเขาเพียงแต่พอเพียงนะ เป็นการบ่งบอกถึงบางคนอัลลอฮ์ก็ให้รวยบางคนอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้จนอินนะฟีซาลิกะละอายาตินลิกอมิยุมินูนสิ่งนี้เนี่ยเป็นอายะห์เป็นสัญญาณให้กับกลุ่มชนที่พวกเขาทั้งหลายได้ มีศรัทธา เพราะนั้นพี่น้องฮะในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราได้คิด แล้วก็ให้เราได้เป็นอุทาหรณ์อย่าทำตามกลุ่มชนก่อนหน้านี้นะเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เขาลำบากเขาก็ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เขาก็ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวแต่พอเวลาอัลลอฮ์ตะอาลาให้เขาได้ รอดพ้นมาเขาก็ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อนะพระองค์ก็บอกให้ประวิงเวลาบอกว่าตอนนี้พวกเจ้าก็ นะเสพสุขไปก่อนแล้วเดี๋ยวพวกเจ้าจะได้รู้นะแล้วเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้มนุษย์ได้มีความ ให้ความเมตตากับมนุษย์พวกเขาก็ดีใจ แต่พอเวลาที่พวกเขาลำบากเนี่ยพี่น้องตอนนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวให้เราได้รู้ถึงว่ามนุษย์เนี่ยพอเวลาลำบากแล้วเนี่ยอิซาฮุมยะกนะตูนเขาก็สิ้นหวัง หมดหวัง <coughs> ทีนี้พระองค์ให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ ให้ริซกีเป็นผู้ที่ให้อย่างมากมาย และพระองค์เป็นผู้ที่ทำการ นะกำหนดริซกีเอาไว้หมายความว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่จะให้ใครรวยก็ได้จะให้ใครจนก็ได้ สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณให้กับกลุ่มชนที่เขามีอีหม่านหมายความเวลาที่เขาได้อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทดสอบเขาด้วยความยากลำบากเขาก็อดทนแล้วเขาก็ปฏิบัติอามันที่ซอและห์ในยามสุขสบายเช่นกันเหมือนอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอาญะบัลลิอัมรินมุมิน ถือเป็นเรื่องแปลกนะสำหรับมุมินเลยสำหรับผู้ที่มีศรัทธา อินนะอัมรอฮุกุลละฮุค็อยร นะ เรื่องราวต่างๆของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีหมดเลยอินอัศาบัตฮุซัรรอชะกัรฟะกานะค็อยรัลละถ้าหากว่าเขาเจอกับเรื่องดีๆเขาก็ขอบคุณ และสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาวะอินอัศาบัตฮุฎรรอ ซอบรฟะกานะค็อยรัลละฮ์ และถ้าหากว่ามีเรื่องไม่ดีประสบกับเขาเขาก็อดทน สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขาเช่นกันและท่านนบีได้บอกว่าไลซะดาลิกะลิอะฮัดอิลลาลิมุมินสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้มีให้ใครแต่มีให้กับคนที่มีศรัทธาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวในตอนท้ายเนี่ยนะว่าอินนะฟีซาลิกะละอายาตินลิกอมิยุมินูนแท้จริง สิ่งนี้เนี่ยเป็นสัญญาณให้กับ กลุ่มชนที่เขา มีการศรัทธาเพราะฉะนั้นคนที่มีศรัทธาเท่านั้นแหละที่เขาจะเป็นคนที่ ยอมจำนนต่อสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาให้กับเขาและเขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ ดีสำหรับเขาแล้วเจอเรื่องดีขอบคุณเวลาเจอเรื่องไม่ดีเขาก็ทำการอดทนในบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการทดสอบพวกเขานะครับและนี่คือบททดสอบนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราได้รู้แล้วก็ให้เราได้ทำการอดทนเหมือนดังที่บรรดานบีเนี่ยก่อนหน้านี้ได้ทำการอดทนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับเรื่องราวในซูเราะห์อันกะบูตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะห์ อัร-รูมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวต่างๆของการให้เราได้เพิ่มพูนอีหม่านแล้วก็ให้เราได้ขัดเกลาการศรัทธาของเราให้ดีขึ้นนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.